ขณะที่นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะคะว่าจะมีการยุบสภาใน
สมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่
การกกตได้แถลงมติเคาะวันเลือกตั้งออกมาแล้ว สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนวันเลือก
หลังจากที่รัฐบาลประยุทธ์ประกาศยุบสภา วันที่ สิบสี่ พฤษภาปีนี้ ก็จะเป็นวันที่เราได้ไปเลือกตั้งกันสักที โดยจาก แปด ปีที่ผ่านมา ผมเองก็เชื่อว่าน่าจะมีใครหลายคนเลย ที่ไม่อยากทนอยู่กับรัฐบาลชุดนี้ต่อไปแล้ว การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นความหวังครั้งใหม่ ที่จะชี้เป็นชี้ตายอนาคตของประเทศ
เราจะแลนสไลด์
ตอนนี้เขาแตกกันแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสของฝั่งประชาธิปไตยที่จะรวมพลังกันแล้วก็ไปสู้
หนึ่งในรูปธรรมที่จับต้องได้มากที่สุด การลงทุนสำหรับอนาคตของประเทศมากที่สุด คือการเลือกตั้ง
แต่จากประวัติศาสตร์การแช่แข็งของประเทศที่ผ่านมาอย่างยาวนาน มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ประเทศไทยจะสามารถมีประชาธิปไตยได้จริงๆหรือเปล่า วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงแบบถล่มทลาย นั่นส่งผลให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เป็นนายกคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทย แต่ประชาธิปไตยเบ่งบานได้ไม่นาน ในปลายปี สองห้าห้าหก ก็ได้มีกลุ่มชุมนุมกกปส ที่นำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ออกมากดดันให้รัฐบาลยุบสภา จากความไม่พอใจที่รัฐบาลออกพรบนิรโทษกรรม
อย่าบังอาจ ออกกฎหมายล้างความผิดให้กับคนทรยศต่อชาติ
สุดท้ายรัฐบาลก็ทนแรงกดดันไม่ไหว จนต้องประกาศยุบสภา และประกาศวันเลือกตั้งใหม่ แต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงไม่หยุดทำกิจกรรม และเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ในตำแหน่งนายกรักษาการลาออก ทั้งยังมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีก เมื่อปปช.มีมติแจ้งข้อหาคุณยิ่งลักษณ์ในคดีโกงจำนำข้าว และคดีโยกย้ายเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ จนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรักษาการ ซึ่งในช่วงความชุลมุน คณะคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ทำการรัฐประหาร ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด โดยอ้างว่าเพื่อรักษาความสงบของประเทศ
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการเกิดรัฐประหาร
ฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพราะ ในวันที่ สิบเก้ากันยายน
เรื่อง
สองห้าสี่เก้า
การควบคุมอำนาจ
ก็ได้เกิดเหตุยึดอำนาจรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรจากคปค.ที่นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้คุณทักษิณโดนคดีการเมืองหลายคดี จนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศจนถึงปัจจุบัน สาเหตุของการโดนรัฐประหารสมัยคุณทักษิณก็ไม่ต่างจากคุณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่นัก เพราะคณะคปคเองก็ใช้ข้ออ้างว่าเพื่อรักษาความสงบคล้ายๆกัน จากในกรณีความชุลมุนทางการเมืองของกลุ่มพันธมิตรหรือคนเสื้อเหลืองที่นำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลที่ออกมาขับไล่คุณทักษิณ จริงๆเรื่องราวของทั้งสองคนมีรายละเอียดมากกว่านี้ แต่ถ้าจะให้พูดดีเทลต่างๆนี่ยาวเป็นชั่วโมงแน่นอน
หลายปีที่จากบ้านมา ใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย
ซึ่งจากเหตุการณ์ทางการเมืองที่นำไปสู่การรัฐประหารถึงสองครั้ง นั่นก็ทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในวังวนการเลือกตั้งที่อยู่ภายใต้อำนาจเผด็จการอย่างไม่มีทางออก เพราะถึงก่อนหน้านี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสอง จะมีการจัดการเลือกตั้ง แต่นั่นก็เป็นการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ที่เขียนขึ้นมาใหม่หลังการรัฐประหาร การเลือกตั้งครั้งนั้นมีความผิดปกติหลายอย่างเช่น การกำหนดให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถได้รับเสนอชื่อเป็นนายกได้ แน่นอนว่าคนที่ได้รับการเสนอชื่อให้กลับมาก็คือพลเอกประยุทธ์ นอกจากนี้ระบบการเลือกตั้งก็ใช้เป็นแบบจัดสรรปันส่วนผสมที่ใช้วิธีคำนวณแบบใหม่ด้วยสูตรคณิตศาสตร์อันซับซ้อน เอาง่ายๆเลยคือผมเองก็ไม่ค่อยอยากอธิบายระบบนี้เท่าไหร่ เพราะมันแทบจะสามารถทำออกมาเป็นอีกคลิปได้เลย ใครที่ทันการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยน่าจะพอรู้ว่ามันชวนงงขนาดไหน แต่เอาเป็นสรุปสั้นๆว่ามันเป็นระบบที่มีข้อเสียหลายอย่าง มีเพียงแค่ สี่ห้า ประเทศที่เคยทดลองใช้ระบบนี้ และส่วนใหญ่ก็ยกเลิกไปแล้ว เพราะนอกจากมันจะสร้างความสับสน มันยังเป็นระบบที่ไม่มีความยุติธรรมอย่างหนึ่งคือ หากพรรคใดที่ได้ที่นั่งในระบบเขตมาก ก็ยิ่งได้สสบัญชีรายชื่อน้อยลง ทั้งนี้การที่ให้มีการใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียว ก็ทำให้ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าประชาชนต้องการเลือกที่ตัวคนหรือพรรค ระบบโดยรวมทั้งหมดมันจึงไม่สามารถสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้ นี่ยังไม่รวมสวที่แต่งตั้งกันเอง สองร้อยห้าสิบ เสียง ที่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายก แบบเสียงไม่แตกเลยสักเสียง แล้วไหนจะเรื่องน่าสงสัยอีกหลายเรื่อง ในการเลือกตั้งครั้งนั้น ที่ทุกวันนี้กกต.ก็ปล่อยเบอร์ ไม่เคยออกมาตอบคำถาม การเลือกตั้งที่จัดสนามเอง ตัดสินกันเอง แล้วก็เข้ามาแข่งเองแบบนี้ เราจะเรียกว่ามันเป็นประชาธิปไตยได้จริงๆเหรอ
ทั้งนักกีฬา กรรมการ ผู้จัด รวมทั้งสปอนเซอร์และเด็กเก็บบอลคนของฉันทั้งนั้น
ด้วยอำนาจอธิปไตยที่ไม่ใช่ของปวงชน แต่เป็นของคนที่สถาปนาตัวเอง การเลือกตั้งภายใต้ระบอบเผด็จการนิยมแบบนี้ มันก็ทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า เพราะอะไรระบอบเผด็จการในไทยมันถึงได้แทรกแซงไปในทุกระบบ
นะครับ ก็แล้วเรื่องของ
แล้วก็ชนะได้บ่อยครั้งขนาดนี้
เรื่องเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว นะครับว่าผมก็มีเพื่อนดีๆแหละ
จากงานวิจัยของอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติระบุไปว่า ระบอบเผด็จการไทยมักจะยึดตัวเองเข้ากับรัฐธรรมนูญในทุกยุคทุกสมัย เพราะหลังการรัฐประหารเสร็จสิ้น สิ่งแรกที่รัฐบาลเผด็จการจะทำคือการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าทิ้ง และร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ซึ่งที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเผด็จการไทยมีความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับโลกภายนอก เพราะถ้าปิดประเทศโดยไม่ค้าขายกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวใหญ่ ตัวเล็ก หรือคนทำรัฐประหารเองก็คงจะอยู่ต่อไม่ได้เหมือนกัน และเพื่อจะให้ต่างชาติยอมรับ การสร้างความชอบธรรม และไม่ให้ถูกมองว่าใช้อำนาจดิบอย่างป่าเถื่อน จึงจำเป็นต้องปกครองโดยยึดกฎหมายไปด้วย นอกจากนี้รัฐธรรมนูญก็ยังช่วยสามารถปกครองได้ยาวๆ แบบไม่ต้องเจอแรงกดดันมากนัก เพราะแค่มีรัฐธรรมนูญก็สามารถนำมาใช้เป็นข้ออ้างทั้งต่อประชาชนและโลกภายนอก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ให้เสรีภาพกับสื่อและก็ประชาชนเลยก็ตาม การจัดเลือกตั้งแบบชงเองกินเองก็ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เผด็จการได้อยู่ในอำนาจต่อไป
ถามหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนครับ ทุกวันนี้นะครับถ้าเราไม่มีประชาธิปไตยทำไมเราถึงมาหาเสียงเลือกตั้ง เพื่อวันเลือกตั้งที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ
แต่อาวุธที่เด็ดของเผด็จการไม่ใช่แค่การใช้กฎที่สร้างขึ้น หรือว่าการใช้อำนาจแห่งความกลัว หากแต่จริงๆแล้วมันคือการควบคุมทางอุดมการณ์ การรักษาความสงบของบ้านเมืองคือ branding ยอดฮิตของเผด็จการ การเปรียบเทียบเรื่องราวความวุ่นวายในอดีต เพื่อขาย product ที่เรียกว่าความสงบ ให้คนรู้สึกว่าระบอบเผด็จการคือทางเลือกที่เสียหายน้อยที่สุด
เพราะว่าการรัฐประหารไม่ได้ไม่ได้ฆ่าคนอ่ะผมว่ารอบที่แล้วไม่มีใครตายเพราะการรัฐประหารแต่ตายเพราะขัดแย้งกันมี
จนลืมไปว่าความสงบที่ได้มานั้นแลกมาด้วยราคาที่สูงลิ่ว จนปัญหาอื่นๆถูกซุกไว้ใต้พรม เมื่อการควบคุมทางความคิด ผ่านการศึกษา สื่อ และวาทกรรมต่างๆ จนทำให้คนรู้สึกว่าเผด็จการคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสังคม นั่นก็จะทำให้การถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพ หรือความล้มเหลวทางเศรษฐกิจกลายเป็นเรื่องปกติ
คือมีคนบางกลุ่มบางพวกตอบ เวลาเขาได้ยินคำว่าพอเพียงอ่ะ เขาจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นผีโดนน้ำมนต์แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เขียนเนี่ยเขาต้องการจะสอนให้คนเราว่าถ้าเรารู้จักคำว่าพอเพียง อะไรมันก็เพียงพอนะครับ
และเมื่อประชาชนกลายเป็นพลเมืองหุ่นยนต์ อำนาจที่ระบอบเผด็จการได้มาก็จะคงอยู่ตลอดไป จากเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเผด็จการถึงยังไม่ตายไปจากสังคมไทยสักที การหยั่งรากลึกของระบอบเผด็จการนอกจากจะทำให้ประชาธิปไตยไม่เต็มใบและเกิดรัฐประหารบ่อยแล้ว การออกกฎด้วยตรรกะที่บิดเบี้ยวเพื่อประโยชน์แก่คนบางกลุ่ม มันก็ถูกแพร่กระจายไปในทุกๆสถาบัน การด้อยค่าสิทธิเสรีภาพที่เกิดขึ้นโดยประชาชนด้วยกันเอง
ไม่เน้นคุณภาพ
ก็ทำให้เกิดการแบ่งขั้วทางการเมืองอย่างเห็นได้ชัด
มีคน สิบห้า ล้านคนที่ไม่มีคุณภาพ กับมีคน สามแสนคนที่มีคุณภาพ เราเลือก สามแสนคนที่มีคุณภาพไม่ดีกว่าเหรอ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ต้องอย่าลืมว่ามันยังคงอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการอยู่ดี และถึงแม้หลังการเลือกตั้งจะออกมาดีแค่ไหน มันก็ทำให้เราอดหวั่นใจไม่ได้ว่าจะกลับมาเกิดรัฐประหารเพื่อนำประเทศกลับไปสู่ลูปเดิมหรือเปล่า ฟังมาถึงตรงนี้นี่บางคนอาจจะรู้สึกว่าแทนที่กูจะรู้สึกมีความหวังกลับกลายเป็นดูสิ้นหวังแทนซะงั้น แต่ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสโดนลิดรอนสิทธิเสรีภาพมากแค่ไหนในประเทศนี้ มันก็จะไม่มีระบอบไหนที่จะพรากอิสระทางความคิดของพวกเราได้ การรักษาจุดยืนของตัวเองเอาไว้ให้มั่นคง คงเป็นวิธีรับมือกับเผด็จการได้ดีที่สุดที่ใครก็สามารถทำได้ การเลือกตั้งด้วยความหวังก็จะเป็นหนึ่งในการแสดงจุดยืนของสิ่งที่เราต้องการในประเทศนี้ และในหลายๆครั้งการได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริง ก็จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา